สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนแม่ลูกนะคะแม่บีแล้วก็บีน่าวันนี้ไม่ได้มาเปล่าๆนะทุกคนแม่บีมีเคล็ดลับมาแชร์นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอึกลิ่นฉี่กลิ่นน้องเองก็ตามนะคะแม่บีมีเคล็ดลับมาบอกกันไม่ต้องกังวลใจไปเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่สเปรย์ XO นะคะเป็นสเปรย์กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์ที่เรียกว่าอเนกประสงค์เนี่ยก็เพราะว่านอกจากกลิ่นของสัตว์เลี้ยงเราแล้วนะคะกลิ่นบุหรี่กลิ่นอาหารในบ้านกลิ่นอับของเฟอร์นิเจอร์นะคะเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็สามารถกำจัดได้ด้วยนะคะตัวนี้นะไม่ต้องกังวลใจไปนะสำหรับใครที่เลี้ยงหมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบใช้สารเคมีตัวนี้เขาสกัดมาจากธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีไม่มีน้ำหอม pH เป็นกลางนะคะปลอดภัยกับน้องปลอดภัยกับเด็กด้วยนะทุกคนใช้ได้สบายใจเลยนะคะซึ่งพี่ๆก็รู้ดีอยู่แล้วแหละว่าแม่บีค่อนข้างกังวลเรื่องนี้นะคะเรื่องเคมีจะใช้ให้น้อยที่สุดเพราะว่าบีน่าเขาเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ แล้วตัวเนี้ย มันดียังไงอีกบ้างก็คือมันครอบคลุมมากทุกคนซื้อขวดเดียวเนี่ยคือมันใช้ได้หลากหลายมากอย่างแม่บีนอกจากฉีดบนตัวบีน่าเดี๋ยวฉีดให้ดูเลยนะคะ หันไปก่อน ชึบชึบ นี่ ฉีดแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกนะคะฉีดตามตัวของสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะทุกคนไม่ต้องกังวลใจไปนะตัวนี้เขาสกัดมาจากธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนนะคะถึงน้องจะเลียก็ไม่มีปัญหา
เป็นแบบ ready to use นะคะ ก็ใช้ได้เลยฉีดบนตัวน้องในวันที่น้องแบบว่ากลิ่นไม่โอเคนะ เราอยากให้กลิ่นดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยทำมาจากธรรมชาติอย่างที่บอกไปนะ นอกจากนี้กลิ่นฉี่กลิ่นอึก็เอาอยู่นะคะ น้องบางบ้านเผลอทำเรี่ยราดแบบนี้เราเช็ดแล้วแต่กลิ่นมันไม่ไปสักที ใช้สเปรย์ช่วยเลยค่ะที่นอนเบาะนอนน้องเราสามารถฉีดสเปรย์ได้เลยนะคะ ให้กลิ่นมัน fresh นะ ด้วยว่าบางทีน้องออกไปเล่นใช่ไหมไปฉี่ไปโน่นไปนี่ตามภาษา แล้วทีเนี้ยไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างตัวเขากลับมาบ้านก็มานอนเกลือกกลิ้งอยู่บนที่นอนอะกลิ่นมันก็หมักหมมสิทีนี้นะคะ หรือแม้แต่ในกรงเองเราก็สามารถใช้เช็ดได้เหมือนกันนะคะ ในตู้เสื้อผ้าที่อับง่ายอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยเขามี pH เป็นกลางนะคะ ไม่มีความเป็นกรดด่างที่จะไปทำลายพื้นผิววัสดุเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่เสื้อผ้าของเรานะคะ ในห้องน้ำกลิ่นไม่ดีอาฉีดสักนิดนึงให้กลิ่นสดชื่นนะคะ บนหมอนอย่างเนี้ยอับง่ายมากๆนะคะ กลบกลิ่นไปเลยค่ะ หรือแม้แต่พรมที่เราไม่สามารถยกไปซักได้ทุกอาทิตย์อันเนี้ยช่วยได้นะคะ บางทีซักคอล่าไปไม่นานอ่ะกลิ่นมาอีกแล้วเพราะน้ำลายยืดใส่นะคะ ฉีดไปเลยค่ะทำความสะอาด กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะกลิ่นส้มนะคะ ไม่ใช่กลิ่นหอมฟุ้งเหมือนน้ำหอมนะ เพราะเขาไม่ใช้เคมีนะคะรับรองคุณภาพจาก FDA สหรัฐอเมริกา